Prapudtamahamunintalok kanard มีความสูงประมาณ 29 เมตร ตั้งอยู่บนเขารังเกียจ คุณยังสามารถนั่งรถจี๊ปโบราณขึ้นเนินเขารังเกียจเพื่อชมวิวที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติทรายขาว คุณยังสามารถชมดาวในตอนกลางคืน และทะเลหมอกในตอนเช้า บนจุดชมวิวยังสามารถเห็นวิวไปถึงจังหวัดสงขลาและจังหวัดยะลาอีกด้วย อุทยานแห่งชาติทรายขาวจึงกลายเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรม หรือใครก็ตามที่ต้องการพักผ่อนจิตใจ